เพิ่งตื่นเลยเนี่ยโอปอบอกว่าให้ตื่นมาทำคลิปได้แล้วไอเราก็คิดไม่ออกแล้วว่าวันนี้จะทำคลิปอะไรดีไม่ได้พ่นสีมาสักพักแล้วเพราะว่าคีย์บอร์ดไม่ได้ซื้อเลยครับโดนบ่นไงโดนคุณนายบ่นว่าแบบซื้อเยอะเกินไปบ่นเราซะเยอะตัวเองก็ซื้อ พี ห้า มาให้ What the fuck พอดีว่าผมลืมไมค์ wireless ที่ใช้ประจำอะอยู่ที่บูทแคมป์นะครับไม่ได้เอามาก็เลยใช้ไมค์หูฟังแทนแล้วกันเพราะเสียงมันก็โอเคก่อนที่เราจะเริ่มโปรเจกต์วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูโต๊ะทำงานของผมก่อนมีแบบว่าอัปเกรดเล็กน้อย นี่ครับ เราได้ชั้นวางสีมาอันนี้เป็นสีสำหรับ paint นะเป็นสีแบบว่าสำหรับทาโดยเฉพาะซึ่งผมเอาไว้ทาพวก Warhammer พวกเนี้ยช่วงนี้ผมกำลังแบบติดเล่น Warhammer อยู่ไอตัวนี้ยังไม่ได้ลงสีเลยถ้าใครสนใจศาสตร์แห่ง Warhammer นะครับสงสัยว่ามันคืออะไรเล่นยังไงเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกกันอีกที ส่วนอันนี้คือชั้นวางสีนะครับสีที่เราได้สปอนเซอร์มาจาก Ladies เนี่ยผมก็เอามายัดไว้ในนี้แล้วก็มีซื้อมาเพิ่มเองบ้างนะครับพวกสีสเกลนะสีเหล็กสีพื้นสีรองพื้น มีหมดนะครับชั้นวางตรงนี้ด้านขวาก็จะเอาไว้วางพู่กันนะครับช่วงนี้ทำ paint สีบ่อย นะครับเล่น Warhammer ไงเนี่ยดูดูชิ้นส่วนนี้ดิ <laughs> ยังกองไว้อยู่เลยยังทำไม่เสร็จนะครับ จริงๆ Warhammer มันก็เล่นสนุกนะ แต่เราค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีเนาะเผื่อใครสนใจนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึง Warhammer นะเว้ย วันนี้ตามชื่อคลิปเลย ผมจะเอา Play ห้า มาพ่นสีจริงๆ ผมจะพ่นสี Play ห้า ราคาแพงไหมไม่สนใจผมจะพ่นก็เขามาเป็นสีขาวอะ่ะ เอื้อให้เราได้พ่นสีขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องก่อนว่ามันเป็นไง นี่คือตัว body ของ Play ห้า นะครับด้านนี้เหมาะกับการทำลายทำสีอย่างมากแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งแล้วก็ยังใช้พู่กันได้ไม่คล่องนะครับอาจจะไม่ได้ทำลวดลายอะไรมากมายแต่ว่าเราเราจะเริ่มจากพื้นฐานก่อนก็คือการเปลี่ยนสีถามว่าเราจะพ่นทางเครื่องอย่างนี้เลยเหรอมันไม่ใช่นะไอ้กรอบพวกนี้มันถอดออกได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับตรงเนี้ยสองฝั่งเนี้ยถอดออกได้หมดเลยซึ่งผมก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกอีกทีหนึ่ง เพราะงั้นก่อนอื่นเลยเราต้องแกะมันออกมาก่อนแกะไอ้แผ่นพวกเนี้ยมันแกะได้ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่ะเครื่องมันประมาณนี้อย่างที่บอกว่าไอ้แผ่นเนี้ยมันถอดออกได้วิธีการถอดก็ไม่ยากครับ แค่แงะอันนี้ออกมาฝั่งเนี้ย แงะมันออกมานะครับ แล้วก็ดัน ดันไปทางเนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย ถอดออกได้แล้วครับซึ่งการถอดไอ้แผ่นเนี้ยเครื่องไม่เสียประกันด้วยนะเขาอนุญาตให้ถอดนะครับเพราะเราสามารถเอามาแต่งสีหรือว่าเอามาทำความสะอาดอะไรได้นี่ข้างในมันนะครับตัวนี้เป็นพัดลมระบายอากาศ นะครับท่านผู้ชม เพราะงั้นไอ้แผ่นเนี้ยคนก็เลยฮิตที่จะเอาไปตกแต่งลวดลายทำสีอะไรของเขานะอ่ะเดี๋ยวถอดอีกฝั่งหนึ่งก่อน เห็นไหม ถอดได้ง่ายๆเลยไม่ยากนะครับ งัดขึ้นมาอันนี้เป็นรุ่นที่มีแผ่นบูเลด้วยนะ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งของ พี ห้า ไม่เสียประกันนะ คือเขาทำออกมาให้ถอด เนี่ยครับเจ๋งมากแผ่นสองด้านนี้ นะครับเราได้แผ่นออกมาแล้วอันนี้ด้านหนึ่งอันนี้อีกด้านหนึ่งผมจะเรียกอันนี้ว่าด้านหน้า ส่วนนี้เรียกว่าด้านหลังแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรดีวะตอนแรกว่าจะทำสีแดงแต่ว่าสีแดงมันจะดูธรรมดาไป อืมหรือว่าเราจะทำสีทองดีวะ จริงๆผมก็เป็นคนชอบสีทองนะ พ่นสีทองเลยก็ได้สีทองเนี่ยมันไม่ใช่ทองแบบออกเหลืองๆธรรมดานะเว้ยมันจะเป็นแบบทองเป็นประกายด้วยคุณดูสีนี้ฮะ นี่คือสีของสเกลนะครับไปซื้อมาเมื่อวานที่สะพานเหล็กสีเขาเนี่ยมันค่อนข้างดูเป็นประกายเห็นปะส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าจะทำฝั่งหนึ่งทองฝั่งหนึ่งเงินแต่ว่า ผมจะทำทองหมดก่อนนะครับ คลิปแรกในการพ่น พี ห้า ของเราเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการพ่นสีธรรมดานั่นแหละผมยังไม่อยากไปทำอะไรกับมันมากไม่อยากจะลงพู่กันไม่อยากจะวาดรูปเพราะผมยังทำไม่เก่งจริงๆมันสามารถเอาสติกเกอร์มาแปะมาแบบบางพ่นบางอะไรได้เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปต่อๆไปกันเนาะแต่วันนี้เรามาพ่นสีทองเอาเป็นแบบว่าลองดูก่อนว่ามันพ่นได้หรือเปล่ามันพ่นติดจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแผ่นมันเป็นสีขาวเหมาะกับการพ่นอยู่แล้วอันดับแรกเลยคือเราไม่ต้องขัดกระดาษทรายนะครับเราจะไม่ขัดกระดาษทรายให้ผิวมันเสียเราจะพ่นรองพื้นนะครับพ่นรองพื้นเพื่อให้สีมันเกาะง่ายขึ้นรองพื้นที่ผมจะใช้เป็นตัว กระป๋องเลยแล้วกัน นะครับ มิสเตอร์ Finishing Surface นะครับสีขาวซึ่งสเปรย์ตัวนี้เหมาะกับงานโมเดลนะครับเอาไว้ทาสีทาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เอามาใช้พ่นได้เหมือนกันผมก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับไปลุยพ่นรองพื้นก่อนอันดับแรก อ่ะแผ่นแรกแผ่นด้านหน้า ผมจะวางพิงไว้อย่างนี้นะ แล้วผมจะเอาสเปรย์รองพื้น ตัวนี้นะครับย้ำกันอีกทีเราใช้ตัวนี้ พ่นเข้าไปก่อน ลุยกันเลยพัดลมเปิดเอ่อพัดลมดูดอากาศเปิดแล้วเนาะ ไปครับ บรรเลง คือมันมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสีขาวว่ะ มันเป็นสีขาวแล้วแบบเอาเป็นว่าผมจะพ่นแค่คร่าวๆแล้วกันเพราะการรองพื้นเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่จากที่ผมมองดูก็น่าจะทั่วแล้วมั้งประมาณนี้นะครับ อ่ะ ด้านหลัง นะครับ พ่นรองพื้น ให้มันเกาะง่ายๆ โอเค ประมาณนี้ น่าจะได้แล้ว ทีนี้ก็รอสีรองพื้นแห้งก่อนครับ ไม่ต้องรีบ โอเคตอนนี้สีรองพื้นก็แห้งแล้ว แล้วต่อไปเนี่ย ก่อนที่เราจะพ่นสีเมทัลลิกเนี่ยครับก่อนที่เราจะพ่นสีเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำสีเมทัลลิกหรือสีเหล็กอะครับท่านผู้ชมเราควรจะพ่นรองพื้นสีดำลงไปก่อนนะครับไม่งั้นสีเมทัลลิกมันจะออกไม่ชัดแล้วมันจะไม่สวยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะประเด็นก็คือผมอะไม่มีสเปรย์กระป๋องสีดำครับผมก็จะต้องใช้ airbrush เนี้ย พ่น นะครับ พ่นชีดอย่างนี้เอาเลยก็มันอาจจะนานหน่อยแต่ว่า เราก็ต้องทำแบบเนี้ยอุ้ยโดนกล้อง sorry อ่ะ สีดำ ผมมีสีดำอยู่ สีดำก็คือสีนี้นะครับ ของ Lady Studio นะครับ สีนี้เลยนะท่านผู้ชม เราใช้สีนี้กัน กล้องมันสว่างสว่างหน่อยเพราะว่าข้างในมันมืดไง ผมก็เลยต้องปรับให้สว่าง อ่ะ ลดแสงนิดนึง สี Ladies เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ต้องอผสมทินเนอร์เลยนะครับ นี่จะบอกว่าตัว Airbrush เนี่ยผมเปลี่ยนใหม่แล้ว เพราะตัวเก่า อืม มันมันควบคุมยากนะครับ ตัว Airbrush ตัวเนี้ยมันสามารถปรับระดับความกว้างของสีที่พ่นได้ เวลาถ้าถ้าอยากให้มันกว้างใช่ปะเราก็ดันกลับ ถ้าเปิดพ่นปกติก็ดันนิดเดียวประมาณนี้นะครับ จากรุ่นเก่าที่มันดันกลับไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะเติมสีลงไปก่อน โอเค เทลงฝา อันนี้น่าจะต้องใช้เยอะ ผมเติมเต็มแท้งเลยนะฮะ มันต้องพ่นเยอะแน่ๆผมจะลองพ่นดูก่อนนะ โห ผมว่าแบบนี้เปลืองว่ะ สเปรย์กระป๋องน่าจะดีกว่าว่ะท่านผู้ชมเอาจริงปะ ถ้าพ่นชิ้นใหญ่ขนาดนี้คือ Airbrush มันเหมาะสำหรับงานแบบพวกกันดั้มพวกชิ้นเล็กๆอะ ไม่ work ไม่ work อย่างแรง สเปรย์กระป๋องดีกว่าครับ อย่างนี้ไม่ไหวว่ะ เนี่ย แป๊บเดียวหมดถังแล้ว ผมไปดูก่อนผมน่าจะมีสเปรย์กระป๋องเหลืออยู่นะ โอเคโชคดีของเรา ผมไปเจอสีที่ยังไม่แกละครับ นี่ครับทามิยา สีสเปรย์ทามิยาที่เราใช้พ่นคีย์บอร์ด ยังมีอยู่และยังไม่ได้แกะด้วย มาเป็นโชคดีของเราเลยครับวันนี้ ใน อี พี แรกในตอนที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะทำสีทองรองพื้นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวในอนาคตเราจะใช้ airbrush ทำลายทำอะไรกันก็ค่อยว่ากันนะฮะ แต่ว่าเราต้องลองรองพื้นสีดำก่อนอันดับแรก ไป เนี่ย ดีกว่าเยอะ ง่าย เร็ว สบาย สีมันจะดูเยิ้มๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ เราทำเป็นแค่รองพื้นไง มันจะเยิ้มก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราพ่นสีทองสีจริงแล้วเนี่ย ก็ต้องระวังหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรายกอันนี้ออกไปก่อนนะ ยกเข้าไปพักที่อื่นก่อน ต้องรอสีต่อไป เป็นอันนี้ นะครับ แผ่นด้านหลัง มาลุยกันเลย โอเค ประมาณนี้ รอสีดำแห้งครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงสีทองกันแล้ว ผมคิดว่ารองพื้นเราน่าจะพร้อมแล้วครับ รอสีแห้งก่อนตอนนี้ เอาล่ะแห้งทั้งสองแผ่นแล้ว ระดับต่อไปเราจะลงสีจริงกันแล้วครับ ก็คือ สีทองนั่นเอง พร้อมยังครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าสีทองมันเหลือเยอะแค่ไหน ผมเคยเอาไปพ่น keycap แล้วแบบ มันอาจจะเหลือไม่เยอะ แต่ว่าเราจะลองดูแล้วกัน เราต้องค่อยๆพ่นนะครับ ไปลุยเลย มันยังดูไม่ค่อยสวยว่ะ มันต้อง มันต้องพ่นให้ ให้ทั่วกว่านี้ โอเค พอแห้งแล้วเดี๋ยวมันจะดูเนียนกว่านี้นะครับ ตอนนี้สีมันยังไม่แห้ง อ่ะ เอาไปพักแป๊บนึง ต่อไปอีกด้านหนึ่งครับ มา เรียบร้อย สีหมดกระป๋องครับ หมดแล้วครับ ยังพ่นไม่ทั่วเลยเนี่ย ไม่ว่ะคุณ ผมไม่พอใจผลงานชิ้นนี้อย่างมากครับ มันไม่สวยเลย สเปรย์กระป๋องนี้ผมต้องไปซื้อมาเพิ่ม มันไม่สวยเลยว่ะคุณ ผมว่ายังไม่พอ เราต้องแก้กันใหม่นะครับ ไม่ work ผลงานนี้ล้มเหลว แต่ว่าถามว่าเราซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ สีก็แห้งเร็วแล้วนะครับ กระดงกระดาษทรายไม่ได้รองพื้นด้วย ไม่ได้ขัดด้วย จริงๆผมไม่อยากขัดเพราะว่าไม่อยากให้พื้นผิวมันเสีย แต่เอาจริงๆพื้นผิวมันเสียตั้งแต่เราเริ่มพ่นแล้วแหละนะครับ เป็นผลงานที่ยังดีไม่พอ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำสีอื่นกัน ที่ไม่ใช่สีทอง แล้วเดี๋ยวผมจะเอา airbrush พ่นดีๆ ไม่สวยเลย ไม่ work อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอามาประกอบกันครับ เนื่องจากว่าสีหมดแล้ว ผมต้องไปซื้อสีมาเพิ่ม แล้วเราค่อยจัดการในอีกที แต่ว่าเราลองเอามาประกอบก่อนว่ามันจะหน้าตาเป็นไงครับ เป็นผลงานที่ ไม่สวยเลยนะครับเพราะว่าการพ่นงานชิ้นใหญ่ขนาดนี้ มันจะต้องไล่เฉดสีที่นิ่งมากๆนะครับแสงมันอาจจะสะท้อนหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่เห็นป่ะคุณดูดิ ฝั่งขวายังมีสีดำๆติดอยู่เลย คือจริงๆแล้วสีทองมันควรจะออกมาสวยกว่านี้นะครับท่านผู้ชม งานนี้ยังไม่สุดมันต้องดีได้กว่านี้นี่คือด้านข้าง นะครับ ดูครับ ยังไม่สุดว่ะ อ่าท่านผู้ชม ผลงานยังไม่โดนใจนะครับผลงานยังดีไม่พอแต่ก็มันก็ออกมาเป็นสีทองอย่างที่ผมต้องการแต่มันควรจะสวยกว่านี้ นะครับ ก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยแก้กันอีกทีนะครับเราสามารถแก้ได้เอาเอ่อทินเนอร์ล้างสีเนี่ยล้างออกได้ไม่ยากนะครับให้ดูกันชัดๆอีกที ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้งานกันขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม